โอเค
อ่ะ ทำลูก โอ้โหเยี่ยมเก่งมากอันนี้เสื้อมอมแมมเอาไปใส่ลงเครื่องแล้วก็กลายเป็น
ที่สะอาด
สะอาดเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมอ่ะต่อลูก โอเค ของลกๆนะใส่ชั้นก็กลายเป็นเก็บ
ของเล่น
เรียบร้อยโอเคอ่ะต่อลูกต่อ
หรือว่าเรียกว่าเก็บของเล่นก็ได้
เก็บของเล่นได้ได้อ่ะ ต่อลูก เนี่ยไหนอีก เยี่ยมต้นคริสต์มาสเห็นไหมโล่งๆแล้วก็เอาอะไรลูก เอาของ
ของมา
ของ
มามาประดิษฐ์กลายเป็น กลายเป็นสวยงาม
เยี่ยม เอาของมาแต่งแต่งต้นนะลูกนะเก่งมากอ่ะ
ใช่
ต่อลูก
ส้ม
อืม
คันน้ำ
อืม
มา
เยี่ยมเก่งมาก
คันน้ำ
เยี่ยมเยี่ยมสุดยอด ไหนครับ
แล้วก็กลายเป็นน้ำส้ม
เยี่ยม
ให้เราดื่ม
สุดยอดนี่เครื่องคั้นนะลูก เก่งมากเก่งมากอ่ะต่อลูก
ใช่
เอาใกล้
ทราย
ๆอืม
ก็เอามา กระถาง แล้วก็กลายเป็น
อืม
นี่เลยปักธงไว้เลย
<laughs> โอเคเขาเล่นทรายนะเนี่ยมีทรายก็ตักตักใส่ถังนะแล้วก็กลายเป็นปราสาททรายเลยเอาไปก่อกันเลยอ่ะต่อลูกต่อ
ป๊อปคอร์น
อืม
เอาไปทำนี้ แล้วก็กลายเป็น
อืม
ป๊อปคอร์นให้เรากิน
<laughs> เยี่ยม
ที่โรงหนังด้วย
โอ้ยสุดยอดสุดยอดที่โรงหนังเราก็ได้กินนะอ่ะต่อ อันไหนอีก
เดิน เห็นกล้วย สะดุดล้ม
<laughs> โอเคเดินเจอกล้วยลื่นล้มไปเลย เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมง่ายเนอะ อ่ะต่อลูก
ผู้หญิง นี่เรียกว่าอะไร
อะไรอะลูก ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต ผู้หญิงอ่ะ กินช็อกโกแลต
อืม
แล้วก็เลยปวดฟัน
เยี่ยม นี่เห็นไหมเขากินเนาะปวดฟันเลยเนาะ อ่ะไหนอีกลูก เร็วเร็วเร็วจะเสร็จแล้ว
มีด
อืม
ผัก ก็เอามา กลายเป็นแบบนี้เลย
<laughs> เอาผักแล้วเอามีดไปทำอะไรลูก
หั่นผัก
อ๋อโอเคเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมหั่นเป็นชิ้นเล็กๆเลยนะอ่ะเร็วจะเสร็จแล้วลูกอีกนิดเดียว
อันนี้ยังไม่ได้ระบายสี
อืม
แล้วก็อันนี้สี แล้วก็กลายเป็น สีสวยสดงาม
สีสวยสดงดงามโอเคอ่ะต่อลูก
ผู้ชายผมยังวิววิวอยู่เลย เลยเอา หวีมาหวีกลายเป็นผม ซัดๆเลย
<laughs> ผมสวย
ผมตรง
ผมเรียบผมเรียบนี่ผมยุ่ง
ผมเรียบ
ผมยุ่งหวีผมกลายเป็นผม
ยุก เรียบ
เรียบโอเคโอเคอ่ะต่อลูกต่อ
เก้าอี้หัก
ครับ
เอาตะปูมาต่อ
ครับ
กลายเป็นเก้าอี้ ให้คนนั่งได้ด้วย
โอเค เรียบร้อย
เรียบร้อย
โอเคเก่งมากเลยดูดิเพิ่งแกะมาเล่นได้หมดเลยเนาะ
ใช่
ง่ายไปเปล่าอ่ะเก็บใส่กล่องลูกอ่ะบ๊ายบาย
ง่ายไป
โอ้โหเก่งจัง